บอกว่าก็อยู่ติดกับเอกวาดอร์แต่นี่เป็นเรื่องของหน่วยงานเฝ้าระวังด้านสิทธิของโคลอมเบียที่เปิดเผยออกมาว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพบว่านักเคลื่อนไหวประมาณกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบคนถูกสังหารค่ะ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินด้านสิทธิมนุษยชนนะคะเปิดเผยรายงานฉบับนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยระบุว่านักเคลื่อนไหวในชุมชนประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคนถูกสังหารในโคลอมเบียเมื่อปีที่แล้ว หน่วยงานนี้บอกอีกด้วยค่ะว่าจำนวนนักเคลื่อนไหวที่ถูกสังหารเนี่ยเป็นที่รู้จักในนามของผู้นำทางสังคมแล้วก็นักปกป้องสิทธิมนุษยชนในประเทศ แม้ว่าปีที่แล้วนะคะตัวเลขการเสียชีวิตของบรรดานักเคลื่อนไหวต่ำกว่าปีก่อนหน้าที่มีคนถูกสังหารทุบสถิติไปถึงสองร้อยสิบห้าคนแต่ก็ยังถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายค่ะ
Es una situación inaceptable que cada dos días del año anterior en promedio fuera asesinado un líder o lideresa social o personas defensoras de derechos humanos en Colombia. Cada vida perdida es una tragedia para sus familias, para las comunidades y para la defensa de los derechos fundamentales en el país.
ส่วนจังหวัดที่เต็มไปด้วยความรุนแรงที่สุดของโคลอมเบียเมื่อปีที่แล้วได้แก่คอกา อันติโอเกีย แล้วก็นาริโน สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินโคลอมเบียบอกว่าทั้งสามจังหวัดนี้นะคะได้รับผลกระทบจากกลุ่มติดอาวุธที่ผิดกฎหมายการขุดทองผิดกฎหมายแล้วก็พืชผลโคคาซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักในโคเคนแต่ว่าการสังหารนักเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นแม้จะมีการบังคับใช้นโยบายสันติภาพโดยรวมของประธานาธิบดีกุสตาโวเปโตรซึ่งนโยบายนี้มีขึ้นท่ามกลางความคาดหวังของรัฐบาลโคลอมเบียนะคะว่าจะช่วยยุติความขัดแย้งภายในโคลอมเบียที่ดำเนินมายาวนานกว่าหกทศวรรษแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่แสนห้าหมื่น คนค่ะ